สุขสบายดีพี่น้อง แบบตื่นเต้นนะจักหน่อย
ว้ายคือ
สุขสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ผู้บ่าวซื้ออีหยังมาฝากพี่น้องป้าเธอ
ว้าวก็คือ
มังนัดนี่
<laughs>
มังนัดมังนัด
หอบพลุงพลังมาเลยเนาะ
เออ
ป้าผู้บ่าวซื้อมา
เขามีเซอร์ทงเฮ้อนี่นะ
ฝากมาฝากไอ้ยังซื้อมาฝากผู้สาว
เออ
ผู้สาวเฮ็ดจังได๋ซะผู้บ่าวซื้อมาฝาก
ยิ้มเป้ยเป้ย
เอาก็ขอบใจแต่ว่าเนาะ
จะพายเอาเว้ย
<laughs> ยิ้มเป้ยเป้ย
ใช่ก็คือคือนั่นเนาะ
อืม
ป้าพี่น้องมึงดู <laughs> ผู้บ่าวมาแต่ไสผู้บ่าวนะบ่
มาแต่ไสวะ
หืม
ฮะ
ผู้บ่าวมาแต่ทางใด
มาแต่ไปรอเบิ่งงัว
บ่แม่นอยากถามว่าผู้บ่าวนะมาแต่ทางใด
มาแต่บ้านเลอ
มาแต่บ้านใด
บ้านนครทา
อ่าเป็นนะฟังถ่า
บ่าวผู้ไทยพี่น้อง
อืม
ผู้บ่าวผู้ไทยซื้อมักนาดมักโม่มาฝากพี่น้อง สว่าสิกินเบิดติ
อ่าก็กิน
อยู่เบิดก็เลี้ยงหมูนำเด้
หืม
กินหลายคนแล้วเฮ้ย
อสว่าเด้อ
บ่แบ่งให้เฮากินนำติ
แบ่งเลยเนาะ
เอ้ยตาเขียวจะเมาเมาเว้าตาแข็งแท้ๆ
<laughs>
ไปสิเชื่อ เว้าก็เว้าตาแข็งๆบ่ทงสิได้กินเด้
ลิ้นแข็งๆจังน้อยบ่
เออ
ลวงลายวันนี้ผู้ใดสิไปกินผู้เดียวเบิดเนาะ
อ่าเธอปาเธอ ออนซอนปะว่าเด้เว้ย มีผู้บ่าวเออมีผู้บ่าวผู้ยังซื้อมาฝากบัดเฮานั่นนะบ่เคยมีจักเถือ
อิจฉาอิจฉาอิจฉา แล้วสิยิกไงวะยิกวะยิกไงวะ
เกิด บ่เคยมีจักเถือ
ยิกไงเขินแฮง
ไปไหมเอามีดมันปะ
อืม
สิเอาไปใส่อันนั้นน่ะ
ไปให้กับไพ่
โอ้ พี่น้องมึงดู
ไปฝากคนพายบ่ได้ให้เบิด
นึกว่าสิเอามาให้เบิดบัดเอาคืนโอ้ยตายตายตายพี่น้อง
เมื่อผักลูกผักเต้าได้เพิ่นว่า
ผู้บ่าวก็เอาเมื่อฝากลูกอีก
เอาผู้บ่าวมีลูก
เออ
บ่าวไม่รู้ไปเนาะ
เออบ่ตีแล้วเนาะผู้บ่าวลูกติด
บ่าวลูกติด
อืม
นึกว่าสิเอามาให้ผู้สาวเบิดบัดบ่ให้
ตอนนี้ตอนนี้ผู้บ่าวเป็นกับผ้าอยู่ขาดแม่มัน
เฮ้ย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 
จืดอะแล้ว พากันมาแต่ใช้เกาะ ฮะ
มาจะหลอกมึงงัวกันนะ
งัวเสียสบ
ไปหาซื้องัว
เออก็ระวังงัวเสีย
ซื้อแม่งัวเฮาน่ะ
ฮะ
ซื้อนะแม่
แปดพัน
เร
ว่าอีห็ล่า
ว หมื่นหนึ่ง
กินบักโม่ไผเดียวนี่
เฮ้ยงอแม่แปดพันนี่ปัญญา
บักโม่ไผเดียวนี่
พี่น้องเจ้าขายงัว
ว่า
ฮะ จากได้ยังจับมีได้อยู่กระดาษมันหลุด
มันบ่ได้จับบ่ได้เลยได้
เออ
งัวไผ
ป้าสีมังนัดคือเป็นตาแซ่บแท้เฮ้ย
แซ่บเฮ้ยบักหนาดนะบ่
ฮะ
ก็เอาลงกว่าหันแหน่เอาลงเลยกว่าหันแหน่ตามันน่ะ
มะ มะ มังนัดน้ำผึ้งบ่มังนัดน้ำผึ้งบ่
เอาลงกว่าหันนี่แหน่
ถึงดิ
อืมยังสิผ่าออกอยู่
คือสีนี่
อืม
พอมีลวดลายผ่ามัน
บอยเอ้ย บอย
เฮ็ดไล่อันคือแพทย์ไทยนะบ่เฮ้ย
อืม
กินเป็ดนะวันนี้นะ
เฮ็ดเป็นเนาะโต
กินเป็ดนะวันนี้
เห็ดนะแม่
ฮะ
เห็ดนะแม่
ใส่เป็ดนะ แกเสือซะก่อนซะ ไปขายยังได้บีบแก่ผู้สาวกัน
หมูบัง
ฮะ บอก ไปไปไป ไป
สบายดี
โอ้ยสบายดี
เออมาพอมาเจอบางหนาดบางโม่พี่น้องเอ้ยเศรษฐกินแล้วบาทนี่ มาโชคดีเดี๋ยวมาเจออาหารการ
อีหลาสบายดีนะ
อืม
กิน
แม่ลูก
อืม แซ่บหวาน
โอ้โอ้ยเอาเสือเสียดปากน้ำลูกคอย
พี่น้องมาแต่ไสคอย พี่น้องมาแต่วันน้ำหวานน้ำพองเนาะ
บานวะนะพองซื้อมาพาก
เออซื้อมาฝากโอ้ย
อ้อยขอยก็ว่าผู้ไทยเป็นดอกพี่น้อง
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ซื้อมากินน้ำกันกับมานะแม่
ขอบใจหลายๆมาเจอมาเจอบักโม
ขอบใจผู้พ่ายพ่อ
มาเจอเนี่ยมาเจอเนี่ยกินมันจึงบ่อยู่นะนี่
<laughs>
ว่ายเจ็บแล้วบ่ พายเอาได้บางนัด
จึงบ่อยู่แล้วมันเจอแนวกิน
พี่น้องอันหมักไหม้นี่ก็บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเพื่อสิได้กิน
สี่หน่วยร้อยผู้ได้นี่บางนัด
อืม
อันเงินเงินกับมัน จนแบบว่าจนอดบ่อยู่พุ่นแหล้วเนาะจังได้ซื้อเงินก็ได้
เอาค่อยๆเนี่ย
จนอยากแห้งพุ่นแหล้วเนาะ อะไรก็แบบว่าโชคดีได้เติมนะแปลว่าได้กิน
แม่นพี่น้อง น้าเท่าไหร่
เฮาก็มามีโชคอีกมาเพราะว่าเอามา เจอผ่า
<laughs> ป่าดาวบ่แล้ว โอ้ยโทรเอาปลาเมามากินนะแม่สู
คันมีดเขานะ
อืม
เดี๋ยวดำ
โทรไปหน่อยมากินนะ
คันมีดเขามันเห็ด
อยู่แต่พี่น้องเด้อสิโทรเอาอันโทรเอาอัน ปลาเมามาแน่อีร้อยอีดา
อืม ได้ละ
โทรเอาปลาเมาไปลูก
พี่น้องพี่น้อง
เอาทางหลังมาที่พ่อ
อืม หลังหลังจากซื้อมังไม้นะบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ซื้อมังไม้มาผากแล้วมาแลกกินเป็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> แลกกับบ่แลกน้ำผู้สาวเพิ่นได้มาแลกน้ำมันซะแพงพี่น้องเอ้ยมังดูมังดูเป็ดพ่อใหญ่บอยพี่น้อง มีการกินเกิดขึ้นแล้วบัดนี้ มักนาดเพิ่นกระสมคือขี้เหงือกพี่น้องเอ้ยอืม กินกับบ่เบิดหน่วยเดียวกับพี่น้อง <laughs>
จะหลอกนี่
บัดบัดเป็ดละมันสวดๆนะพี่น้องเนาะบัดสิกินบัดบักนาดบัดซุ่มสมจนปะว่ายอม อ่ะลุงแหล่สิเฮ็ดแนวได้ก็สิเฮ็ดแนวได้กินก็ลุงแหล่
อบแน่เลือดแปลงแน่
นั่นพี่น้องพังแน่ทั้งอบทั้งเลือดแปลงเด้อ
แต่งเรื่องครับ
นะพี่น้องว่าแล้วว่าว่าโอ้โห กินหมากเดียวกับโบเบิร์ดอีละเป็นได้ได้หมากหนาดนะหวานหรือเลือหรือสม ฮะ บอกบอกหวานหรือสม บ่ฮู้บ่ได้กินซะบ่ ข้าวสิพันกินแม่นะหมากหนัดนะ มาลองซิมมึงดูมันหวานหรือมันสม ว่าปลาดำหวานหรือสมหมากหนัดเจ้า
ส้ม
<laughs> คัดคนหมักสมก็สิพอดีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คนใครอยู่เนาะ
อ่าพี่น้อง
สงสัย
มันจะสวด
เป็ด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  อันนี้พ่อเขาจะเอิ้นว่าเป็ด
ได้จักโลก็บ่แหละ
สามโล
สามโล
เดี๋ยวให้ได้ป้าได้เลยกลุ่มพ้นเลย
อะไรนี่ ลูกมึงเลยดิ
มันกวาดกวาดน้ำมือเลยไม่เรื่องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจ้า อยู่เสียนเลย
แบตหมดเลย
เออน้องบูไปสร้างเฮ้ยได้น้อง เอาเผื่อพวกอาหารเยอะนี่
เกลือ
ยังได้ลาอันมาพื้นสาวเนาะ
เป็นจังได
ฮะ ทำยาก เอาเบียร์มาเสิร์ฟด้วยขวดหนึ่งเด้อ นี่นะ
หอยนี่
เบิ่งกัน ฮะ
ตอนนี้กำลังคั่วพี่น้อง
หนึ่งเด้ มันมาเราบ่ได้น้อยจักดี ข้าไปเลาะซื้อโม่อยู่
<laughs> วิธีพ่นมีดพี่น้อง <laughs> พ่นแล้วพ่นอีก
เดี๋ยว นะเอาหล่อออกวะ
เพราะว่าเจ้าว่ามีดไทยเขากลัวอันนี้มีดเวียด จะกลัวเด้
เอาสิตัวนี้นะ
วิธีพ่น
ไปฉีดให้กับ
เอาล้างออก
อันนั้นนะดีละ
ต้องเอาล้างออกวะ
ที่
สดสด
เอาพีนี่ก็
ก็ไม่เบิ่ง
จักพุ่นเพิ่นเว้าอิหยังกันแล้วเนาะพี่น้อง
ชาวไทยเด้อ
คันเว้าเว้าสีมเอาเนาะ บ่ฮู้จักน้ำซ้ำ
ตัวขโมยอ่ะ วะ ได้ยินอ่ะฮอไหมเดี๋ยวว่าคอยไรมาทางไหน
โอ้ย
เว้าดังๆแน่วะ
เอาดังๆ
สีมเอาอยู่
ได้ยินอยู่ไม่เมย
นี่พี่น้อง มีเมยมีมือพุ่น
นะตามเราไปไปซอย
อย่าว่าคอยังวะชับรถชับแซลมอนนะ
ใส่เพลงอีกนะ
พอแล้วเว้ย มันที่มือเขา
บ่ เพลงนะ
ฮะ
เพลง
สบายดีอีกเถื่อเด้อพี่น้อง
ป้าบ้ากำลังตำเครื่องพี่น้องเครื่องเครื่องมันมียังเนี่ยป้าวะ
หัวจิ มีหัวจิงไข่มีข่า มีกระเทียม แล้วก็ปรุงด้วยรสดี
อืม
ไปอบเป็ดพี่น้องถาเบิ่งนำกัน
อบอบ อบใส่เบียร์ป่ะพี่น้อง
อบใส่น้ำเบียร์
อบแล้วพี่น้องอบแล้วผักแล้วเรียบร้อยเอาลงหม้อเรียบร้อย
เติมเด้ เติมย่างบ่ นี่นี่ ย่าง เพิ่มแสง
อุ้ยน่ากินพี่น้อง
เพิ่มแสง มาเด้อ
ไปเขา
โอ้หยาบนะ
เป็ดไผเป็ดตัวมันเจ็บขาน่ะ
อืม
มันก็สิปิด นั่นแหละ
ได้แล้ว เป็นตาแสบไปเลยเนาะ
มันใหญ่ไว้พอหัวกัน
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว อ่าถูอบได้จักถ้วยนี่นะ
สามไปแล้ว ถ้วยละโล
สามถ้วยพี่น้อง
เออสามเป็ดสามโลเด้ถ้วยละโล
ถ้วยละโล <laughs> ตอนนี้กำลังก้อยแจว
ฮะ เลือดมีพอ นั่น
เอาให้เบิ่งน้อยหนึ่งเนาะอันนี้เนาะ วงวงวงพี่น้อง อันนี้ก็ ยังย่างตีนมันพี่น้อง หัวทาบีน่ะเขาเอาไปกินแล้วเนาะบ่ทันซ้ำ อันนี้ต้มน้ำอาบพี่น้องเอ้ยมันหนาว มาฮอนนี่ก็ สาว แพงสปิดคลิปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสบายดี
อะไรบ่เป็นตับปลอมมันตับจริง